มาแล้วค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการรับคนเข้าเมืองของแคนาดาสำหรับปี 2024 ไปจนถึงอีก 2 ปีก็คือปี 2026 ถ้าเป็นปีพุทธศักราชก็คือปี 2567 ปีนี้ไปจนถึงปี 2569 นะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่ได้มาจากประกาศอย่างเป็นทางการของรัฐบาลแคนาดา รวมไปถึงข้อมูลจาก IRCC ก็คือหน่วยงานการย้ายถิ่นฐานผู้ลี้ภัย และการเป็นพลเมืองของแคนาดานะคะ แผนการรับผู้อพยพของแคนาดาสำหรับปี 2024 ไปจนถึง 2026 มีเป้าหมายที่จะรับผู้อพยพใหม่ 485,000 คนในปี 2024 และจำนวนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 500,000 คนต่อปีในปี 2025 และปี 2026 นั่นคือแต่ละปีเลยนะคะ แผนนี้เนี่ยจะรวมไปถึงผู้อพยพประมาณ 281,135 คนในกลุ่มเศรษฐกิจในปี 2024 ด้วย ซึ่งจะเพิ่มขึ้นเป็น 301,250 คนในปี 2026 เป้าหมายของกลุ่มครอบครัวตั้งเอาไว้ที่ 114,000 คนในปี 2024 ด้วยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 118,000 คนในปี 2026 ซึ่งการรับผู้อพยพด้านมนุษยธรรม จะรับผู้อพยพประมาณ 89,865 คนในปี 2024 นะคะ ซึ่งก็จะลดลงเล็กน้อยนะคะ เหลือ 8,832 คนในปี 2026 ค่ะ แผนนี้เนี่ยนะคะจะช่วยแก้ปัญหาการเติบโตทางเศรษฐกิจ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานรวมทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็การดูแลสุขภาพ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อที่จะรักษาระดับการรับเข้าประจำปีไว้ที่ 500,000 คน เริ่มตั้งแต่ปี 2026 เพื่อที่รัฐบาลแคนาดาจะมั่นใจได้ว่ามีการบูรณาการอย่างยั่งยืน มีการสนับสนุนชุมชนขนาดเล็ก รวมทั้งกระตุ้นการย้ายถิ่นฐานของผู้พูดภาษาฝรั่งเศสทั่วประเทศในแคนาดาด้วยค่ะ มาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วชาวแคนาเดียนน่ะหายไปไหน ทำไมถึงต้องใช้คนอพยพเนี่ยมาทำงานแทน คำตอบก็คือว่าชาวแคนาเดียนรุ่นใหม่เนี่ยเขาย้ายออกจากเมืองใหญ่ๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นประวัติการณ์เลยค่ะ ทั้งจากโทรอนโต มอนทรีออล แล้วก็แวนคูเวอร์ เนื่องจากว่าค่าครองชีพ แล้วก็ราคาที่อยู่อาศัยที่สูง แนวโน้มนี้เพิ่มขึ้นตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 ในปี 2020 นะคะ ซึ่งทำให้การทำงานระยะไกลเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากขึ้น คนหนุ่มคนสาวแล้วก็ครอบครัวจำนวนมากเนี่ยย้ายไปอยู่แถวชานเมือง หรือว่าเมืองเล็กๆ หรือว่าชนบทค่ะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็จะมีที่อยู่อาศัยราคาถูกลง แล้วก็มีค่าครองชีพโดยรวมที่ต่ำลง อย่างเช่น Blue Mountain ใน Ontario Langford ใน British Columbia รวมไปถึงแซงฮิโปลีตในควิเบก กลับมาที่เรื่องของเราค่ะ เงื่อนไขของการเป็นผู้อพยพเข้าแคนาดาขึ้นอยู่กับประเภทของโปรแกรมการอพยพที่เลือกใช้ ซึ่งมีทั้งหมด 6 โปรแกรมด้วยกันนะคะ โปรแกรมแรกก็คือโปรแกรม Express Entry ซึ่งถือว่าเป็นระบบจัดการใบสมัครสำหรับโปรแกรมการอพยพในกลุ่มแรงงานที่มีทักษะสูง เพราะฉะนั้นป้าจะไม่ลงรายละเอียดนะคะ โปรแกรมที่ 2 ก็เรียกว่า PNP ก็คือ Provincial Nominee Program โปรแกรมนี้เนี่ยอนุญาตให้จังหวัดของแคนาดาเสนอชื่ออพยพที่มีทักษะที่ต้องการ ผู้สมัครสามารถยื่นขอผ่านทาง Express Entry หรือว่ายื่นขอโดยตรงกับจังหวัดนั้นๆ ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขของตนเอง และโดยส่วนใหญ่แล้วผู้สมัครก็คือผู้ที่เคยศึกษาหรือว่าเคยทำงานในจังหวัดนั้นมาก่อน ป้าเคยลงรายละเอียดเอาไว้แล้วนะคะ เรื่อง PNP เนี่ยใน EP 130 ค่ะ โปรแกรมที่ 3 ค่ะ Family Sponsorship อันนี้สำหรับชาวแคนาเดียนหรือว่าผู้ที่พำนักถาวร สามารถที่จะสนับสนุนสมาชิกในครอบครัว ให้ย้ายมาอยู่ในแคนาดาได้ ครอบครัวที่สามารถสนับสนุนก็ได้แก่ คู่สมรส บุตร บิดามารดา แล้วก็ปู่ย่าตายายนะคะ ป้าขอข้ามรายละเอียดเรื่องนี้ไปค่ะ แบบที่ 4 ค่ะ Startup Visa Program โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเปิดธุรกิจในแคนาดา ผู้สมัครเนี่ยต้องมีการสนับสนุนจากองค์กรที่ได้รับการรับรองในแคนาดา แล้วก็มีคุณสมบัติทั้งด้านภาษาเงินทุนที่เพียงพอ ป้าก็จะขอข้ามรายละเอียดเรื่องนี้ไปนะคะ มาโปรแกรมนี้ดีกว่าค่ะ น่าสนใจโปรแกรมที่ 5 นะคะ Caregivers Program โปรแกรมนี้สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ในการดูแลเด็กๆ หรือว่าผู้สูงอายุ รวมไปถึงผู้ที่มีความต้องการการดูแลเป็นพิเศษ โดยที่ผู้สมัครเนี่ยสามารถทำงานในแคนาดา และก็ขอเป็นผู้พำนักถาวรได้ หลังจากทำงานครบตามที่กำหนด ซึ่งพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน แต่ว่ามันเคยมีข่าวในสื่อแคนาดานะคะว่ามีผู้อพยพ ไม่ใช่ประเทศเรานะคะ ไปทำร้ายร่างกายผู้สูงอายุเนื้อตัวเขียว ลูกของเขาเห็นผิดสังเกต ก็เลยติดกล้องวงจรปิดนะคะ ก็เลยถึงบางอ้อ แต่ป้าหวังว่าถ้าเราไปที่นั่นเราจะสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับประเทศไทยนะคะ ส่วนโปรแกรมที่ 6 เนี้ยเหมาะสำหรับผู้มีทักษะระดับกลาง แล้วก็จบปริญญาตรีมีภาษาอังกฤษดีพอควรนะคะ เรียกว่าโปรแกรม AIP Atlantic Immigration Program โปรแกรมนี้เนี่ยให้นายจ้างที่ได้รับการอนุญาตให้เสนอโอกาสในการทำงานให้กับคนงานต่างประเทศที่มีสิทธิ์ โดยมีข้อกำหนดหลักของโครงการดังนี้ค่ะ 1. ข้อเสนองานจากนายจ้างที่ได้รับอนุญาต หรือว่าได้รับการมอบหมาย ผู้สมัครเนี่ยจะต้องมีข้อเสนองานที่ถูกต้องจากนายจ้างที่ได้รับการแต่งตั้งโดยจังหวัดแอตแลนติก เดี๋ยวป้าจะพูดต่อนะคะว่าจังหวัดแอตแลนติกนี่คืออะไร ซึ่งเป็นสถานที่ผู้สมัครเนี่ยตั้งใจจะไปตั้งถิ่นฐานที่สำคัญนะคะ ข้อเสนองานเนี่ยจะต้องเป็นงานเต็มเวลาไม่ใช่ตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ต้องตรงตามระดับทักษะ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติและก็ประสบการณ์การทำงานของผู้สมัคร ทีนี้ป้าก็จะแวะมาเล่าเรื่องจังหวัดแอตแลนติกสักนิดหนึ่งนะคะ Canada Atlantic หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวัดแอตแลนติก ภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่า Province de l'Atlantique ซึ่งเป็นภูมิภาคของแคนาดาตะวันออก ประกอบด้วยจังหวัดที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก แต่ไม่รวมควิเบกนะคะ 4 จังหวัดนี้ก็ได้แก่ New Brunswick Newfoundland and Labrador Nova Scotia แล้วก็เกาะ Prince Edward นะคะ มาต่อเรื่องโปรแกรม AIP นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ผู้สมัครจะต้องทำงานร่วมกับองค์กรผู้ให้บริการการตั้งถิ่นฐานที่ได้รับการแต่งตั้ง เพื่อที่จะพัฒนาแผนการตั้งถิ่นฐานส่วนบุคคล ซึ่งแผนการนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ที่อพยพใหม่เนี่ยได้รับการสนับสนุนที่จำเป็นในการบูรณาการเข้ากับชุมชนใหม่ค่ะ 3 นะคะ หลังจากที่ได้รับข้อเสนองานแล้วก็แผนการตั้งถิ่นฐานแล้ว ผู้สมัครจะต้องได้รับการรับรองจากจังหวัดที่พวกเขาจะทำงานและอาศัยอยู่ การรับรองเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการสมัครขอมีถิ่นที่อยู่ถาวรผ่านโปรแกรม AIP นะคะ ข้อ 4 ค่ะ เกณฑ์คุณสมบัติของโปรแกรม AIP เนี่ยมี 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ หมวดแรกก็คือโปรแกรม Atlantic High Skilled ก็คือทักษะระดับสูง โปรแกรมที่ 2 ก็คือโปรแกรม Atlantic Intermediate Skilled ก็คือทักษะระดับกลาง แล้วก็โปรแกรมที่ 3 Atlantic International Graduate ซึ่งก็คือบัณฑิตนานาชาตินั่นเอง แต่ละโปรแกรมเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เฉพาะเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงาน การศึกษา แล้วก็ความสามารถทางภาษาด้วยนะคะ ซึ่งป้าก็มองว่าโปรแกรม AIP แบบที่ 2 แล้วก็แบบที่ 3 เนี่ยมีความเป็นไปได้สูง ก็คือต้องมีทักษะระดับกลาง แล้วก็เป็นบัณฑิตในสาขาวิชาชีพที่ป้าเคยแนะนำไปแล้วว่าเป็นที่ต้องการในแคนาดานะคะ การุณาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน EP 129 ค่ะ แต่ละโปรแกรมเนี่ยมีเงื่อนไขแล้วก็เกณฑ์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราควรจะตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของ Immigration Refugee and Citizenship Canada IRCC นะคะ เพื่อที่จะได้ดูข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็อัปเดต ใช้วิธีลากข้อความแล้วก็ให้ Google Translate แปลคร่าวๆให้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Isaan Inter ใหม่นะคะ ในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับสาระประโยชน์ใหม่ๆด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย